ครับ เอฟ ซี ก็ว่ากันไปแหละนะเขานิยมทางด้านนี้ก็ว่ากันไป เพราะว่าไม่มีคำว่าหยุดหย่อน เออไม่มีคำว่า อ่าหยุดยั้งนะครับ ว่ากันไปเรื่อยๆเลย เอฟ ซี เนี่ยว่ากันไปเรื่อยๆเลย นี่แหละ อ่านี่แหละ เอฟ ซี นะ อืม ก็เราจะได้เห็นกันแหละคราวนี้นะครับ เอฟ ซี นะได้เห็นกันแล้ว ว่าอะไรคืออะไร อ่า ได้ชมได้ดูกันแน่ๆนะครับงานนี้นะครับ เอฟ ซี นะคุณศรีสยามนะคุณเรืองไพรนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันที่สิบ นะครับวันที่สิบ นะครับสิบเมษายนนะครับ อ่า <laughs> ก็ขึ้นศาลนะครับ เอฟ ซี นะเออขึ้นศาล เดี๋ยวได้รู้นะครับว่าใครเป็นใครนะเออ ได้เวลาโดนนะครับใครจะโดนใครคราวนี้อ่าได้ลุ้นกันแน่นอน อ่า นะ ศึกศึกสายเลือดนะครับ เข้มข้นกำลังเข้มข้นอยู่พอดีเออ คุณบินทวนนะครับสวัสดีครับผมนะครับกำลังเข้มข้นกันเลยล่ะ นะ แต่ตอนนี้กำลังใส่กันพาดพิงกันถึงกันนะครับเออ เขาบอกว่านะครับ เขาบอกว่า เออ แมคโคร ยอมรับแล้ว นะว่าว่าจ้างเข้าไปจริงนะเห็นไหม เอ่อตอนนี้กำลังเปิดหลักฐานกัน พูดง่ายๆว่า อ่าแปลงแรกเนี่ย ไม่มีปัญหาแอดว่านะปัญหาไม่เยอะเพราะว่ามันชัดเจนไง แปลงแรกเนี่ยแปลงแปลงแรกเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้ว แล้วก็อ่าของทางด้านนะครับในนิทานเรื่องนี้นะ ทางด้านจกนาเนี่ย เอฟ ซี ทางด้านจกนาเนี่ยอันนี้ไม่ชัดเจน เออไม่ชัดเจน ยังหา พิกัดยังไม่ได้เลย นะ ยังหาพิกัดยังหาต้นตอยังไม่ได้เลยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยแปลงหนึ่งเนี่ยโดนแน่ๆ <laughs> เออมันชัดเจนกว่าไง มันเด่นมันเห็นมันชัดไง เออไอ้ไอ้ที่เนี้ย โดนเยอะกว่าบอกตรงนะครับ ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกันของทางจกนาแล้วเนี่ยจกนาโอกาสจะไม่โดนจะมีเยอะกว่าเพราะอะไร เพราะมันไม่ชัดเจนไง เออไม่ชัดเจน เออคุณจะไปถ่ายไปทำไปอะไรที่ไหนแต่อันนี้มันชัดเจน หลักฐานมันมันฟ้องแล้วแล้วเขาก็รู้ว่าใครเป็นผู้จ้าง เออ นะ ใครเป็นผู้จ้าง เอาเครื่องจักรหนักเข้ามา เออ เขาระบุเขาบอกอยู่แล้วนะครับ มีหลักฐานครับ อ่า โอ้ ชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ โอ้ ยิ่งเปิดยิ่งเห็นนะ นะ บอกตรงนะครับ งานนี้ ทางนี้ไม่รอดนะครับ บอกตรงนะ อ่า คราวนี้นะ สามหนึ่งก็คงจะแย่นะ <laughs> สามแย่นะ ไม่ใช่หนึ่งนะครับ สามนี่จะแย่กว่านะ ดูลักษณะแล้วเนี่ย เออ แม่นกไส้ก็สู้เต็มพิกัด เออ แต่คราวนี้ว่า ถามว่าตรงนี้จะช่วยเหลืออะไรได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีทาง คุณจะไปทำอะไรได้ คุณอยู่ก็ห่างไกลเหลือเกิน อ่า อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ห่างไกลเหลือเกิน คุณจะไปทำอะไรใครได้ ทำอะไรไม่ได้หรอก เอ่อ นอกจากยอมรับสภาพไป สู้ไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวง บอกได้เลย เออ ชัดเจนอยู่ เอฟ ซี เรื่องนี้นะ ยังไงก็ไม่ไหว เพราะว่าหลักฐานมันแน่นกว่ากัน พยานหลักฐานเยอะ แน่น มันภาพมันฟ้องไง อ่า นะ คลิปทรงคลิปเสียงมันฟ้องทุกอย่าง แต่วันที่สิบนี้ก็เป็นทีของเขานะ <laughs> หมิ่นประมาทนะ วันที่สิบนะ หมิ่นประมาทนะ เออ เขาอาจจะเอาจังหนับก็ได้ เออ ทางนู้นเป็นทีของเขา สลับ สลับสับเปลี่ยนกัน นะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นจำเลย เดี๋ยวต่อต่อ ต่อไปนี้นะ วันที่สิบนี้เขาจะเป็นโจทก์แล้ว โอ้โห เป็นไง สลับกันขึ้นมาแล้ว เออ ครั้งแรกนี่ อ่า แป๊ะแบะเนี่ย เออ เสมอกัน นะ ออกลูกเสมอ แต่ครั้งเนี้ย เออ ครั้งเนี้ย ไม่รู้จะเสมอหรือเปล่า เอฟ ซี แอดไม่แน่ใจว่าจะเสมอหรือเปล่านะ แต่ทางนู้นเขาเป็นโจทย์นะ อ่า เป็นโจทย์นะ เออ เจ้าแม่เป็นโจทย์นะ จกนานี่เป็นจำเลยนะ งานนี้ก็ ก็สู้กันไปเต็มที่แหละนะ เออ แต่ทางนู้นเขามีความได้เปรียบนะ พูดถึง เออ มีความได้เปรียบ แต่ว่าแบ๊ะแบ๊ะเนี่ยรู้สึกว่าทางจกนาเขาเป็นโจทย์ใช่ไหม เขาทำได้เต็มที่ก็คือออกลูกเสมอ <laughs> เออ นะ ทำได้เต็มที่คือออกลูกเสมอ เห็นไหม แล้วหันกลับมาดูทางนี้บ้าง เออ หันกลับมาดูทางนี้บ้าง แต่นี้เขาพลิกขึ้นมาอีก เป็นโจทย์เลย พลิกขึ้นมาเป็นโจทย์ อ่า ทางนี้เขาเป็นจำเลยบ้าง สลับกัน โอ้โห นะครับ แต่แอดว่าทางนู้นได้ภาษีกว่านะ เออ ได้ภาษีนิดหน่อย เออ ศาลไทฟงท่านอาจจะงงนะ เออ เรื่องนี้นะ แอดบอกได้เลยว่าศาลไทฟงท่านอาจจะงง เฮ้ย ครั้งที่แล้วไอ้นี่มันเป็นโจทย์ เอาครั้งนี้สลับกันขึ้นมาแล้วเหรอ สลับกันเป็นโจทก์เป็นจำเลยแล้วโอ้ตายแล้ว เออ แล้วก็พี่น้องตระกูลหยางด้วยโอ้โหนะไม่ต้องถามเลยไม่มีมนุษยสัมพันธ์กันหรือไง เออไม่มีความปองดองกันหรือไงเดี๋ยวก็จะบ่นโอ้โห วันๆไม่ต้องไปทำอะไรล่ะ นะ เสียเงิน บอกตรงๆว่างานนี้ก็เสียเงินอีกเหมือนเดิมแหละ เออใครจะเสียมากเสียน้อยเท่านั้นเองแต่ที่แน่ๆเนี่ย เสียค่าทนายแน่ๆ บอกได้เลยเรื่องนี้เนี่ยในนิทานเรื่องนี้เสียค่าทนายแน่ๆเอ่อทนายทั้งสองฝ่ายได้กินแน่ๆแพ้ชนะไม่เกี่ยวไม่สน ได้กินเงินแน่ๆ อ่ะเห็นไหม ชิวๆเลย เออชิวๆ แต่ ถ้าหลุดจากเรื่องวันที่สิบไปแล้วอ่าหลุดจากเรื่องวันที่สิบไปแล้วอ่าเห็นไหม หลุดจากเรื่องวันที่สิบเมษาไปแล้ว มันก็จะมาคดีนี้ นะ อ่า อ่าตรงห้าไร่ใกล้เขาเหลียงซานนะเออตรงนี้ อ่าตรงนี้แหละน่าคิดแล้วล่ะ เอฟ ซี นะ <laughs> โจทย์โจทย์ โจทย์เขาก็คือระบบ อ่าโจทย์เขาคือระบบแต่ครานั้น อ่าจากวันที่สิบเป็นโจทย์ใช่ไหม พอลงลงไปเป็นจำเลยอีกแล้วสลับลงไปอีกแล้วเป็นจำเลยอีกแล้ว เอฟ ซี โอ้โหปวดหัวเป็นหัวแต่คราวนี้หนักขึ้น เออหนักขึ้น อ่าเรื่องนี้หนักขึ้นนะ พองานนี้หนักขึ้น หนักกว่าหนักกว่าไอ้ไอ้วันที่สิบนี้วันที่สิบนี้เขาเป็นโจทย์ใช่ไหม เออเขาอาจมีภาษีเหนือกว่า เออแต่เขาจะทำได้แค่ไหนอันนี้ไม่รู้ แต่พอหลังจากวันที่สิบไปแล้วนะครับ เออหลังจากวันที่สิบไปแล้วเนี่ย อันนี้หนักแน่ จากโจทย์ขึ้นมากลายเป็นจำเลยเลยคราวนี้หนักด้วย เออหลักฐานทั้งนี้ เยอะเลย เออเยอะเลย โอ้โหนะ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากนะครับคุณโยโย่นะครับเออ นะ หนักแน่งานนี้อันว่าหนักแน่ เออ ให้เห็นจะๆนะครับงานนี้นะ โอ้โห แล้วก็บอกว่าเป็นญาติกันตอนนี้นะแอดบอกได้เลยว่าเขาไม่นับถือกันแล้วล่ะ นะพูดกันสั้นๆตอนนี้แอดว่าเขาไม่ได้นับถือกันแล้ว เพราะว่าคนที่จะนับถือกันเนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะเป็นแบบนี้ ห้ำหั่นกันถึงเลือดถึงเลือดถึงเนื้อนะครับถึงพริกถึงขิง อ่าห้ำหั่นกันขนาดนั้น ไม่นับญาติกันแน่นอน อ่า แล้ว เอ่องานวันงานวันที่สิบนี้ที่จะถึงเนี่ยอีกสองสามวันเนี่ยนะ ใครจะไปให้เป็นกำลังใจอ่ายายนี่อาจจะไปไป ยายยายเนี่ยอาจจะไปเป็นคนไปให้กำลังใจก็ได้ เออ แต่ยายไปแบบเสียไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ ไปแบบเสียไม่ได้ กลัวว่าแกจะรับไม่ได้ เออ พอซ้ายก็ใช่ ขวาก็ใช่ แต่ซ้ายจะไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ละ ขวานี่ใช่แน่ๆ <laughs> เออ นะ ต่อไปเนี่ย สองคนเนี่ยก็จะกลายเป็นคนหนึ่ง อ่า ลูกรักลูกชัง เอฟ ซี คงเข้าใจนะ คำนี้นะ คงเข้าใจนะครับว่า ลูกรัก ลูกชัง อ่า ลูกรักลูกชังเนี่ย เหมือนลิงเคยเห็นไหมลิงอ่ะ ลิงอุ้มลูกอ่ะ ถ้าลูกหลัง ไอ้ถ้าลูกรัก ลิงจะเอาไว้ข้างหลัง ลูกชัง ลิงจะเอาไว้ข้างหน้า อ่า เห็นไหม มันไม่เหมือนกันเวลาอุ้มลูกอ่ะ สังเกตลิง ลิงมันอุ้มลูกมันสิ ถ้าลูกรักมันจะเอาไว้ข้างหลัง มันจะให้เกาะอยู่ข้างหลัง แต่ลูกชังมันจะเกาะให้อยู่ข้างหน้าเลย เพราะข้างหน้ามันต้องปีนป่ายไง เดี๋ยวมันก็ลูด ต้นไม้มั่งลูดนู่นลูดนี่มั่ง นะ จะเป็นลักษณะนั้น อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน เอฟ ซี อ่า อันนี้ก็คือ ทางนี้ก็คือลูกรัก จกนานี่คือลูกรักนะ เพราะว่าโทนไง หัวแก้วหัวแหวน <laughs> เอาจริงๆนะ หัวแก้วหัวแหวนเลยนะ จะบอกไว้เลยนะ หัวแก้วหัวแหวน ยิ่งกว่าก๊อตอีก หัวแก้วหัวแหวน เออ กดให้แล้วคุณฤดีนะครับ โอกาส ทางโน้นชนะก็มีโอกาสเพราะอะไร เขาเป็นโจทย์ไง เออ เขาเป็นโจทย์ โอกาสจะชนะมี มีสูง สูงมากเลยใช่ไหม โอกาสชนะมีสูงเพราะเขาเป็นโจทย์ แต่หลังจากวันที่สิบไปแล้ว เออ หลังจากวันที่สิบไปแล้วเนี่ย ต่อไปก็คือ อ่า แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งนี่แหละหนัก อันนี้จากโจทย์เขาลงมาแล้ว <laughs> ลดขั้น ลดบันได ลดระดับลงมาแล้ว เออ นะ ลดขั้น ลดบันได ลดระดับลงมาจากโจทย์ก็กลายเป็นจำเลย มันจะสลับไปสลับมานะ อ่า แต่ตอนนี้จกนาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว คู่กรณีก็คือระบบ ระบบนี่อันตรายมากที่สุด เพราะอะไร ระบบเขาเก่งทุกอย่าง เก่งทุกเรื่อง เก่งทุกอย่าง เก่งในระบบของเขาเลย เอ่อ เรื่องความรู้ไม่ต้องถามนะ เพราะว่าเขาทำหน้าที่นี้โดย โดยเฉพาะเลย งานของเขาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น การที่จะสู้กับเขานี่ค่อนข้างจะยาก แล้วยิ่ง ยิ่งมีหลักฐานแน่นๆอย่างนี้นะ โอ้โห เอฟ ซี แน่นทุกดอก <laughs> เออ แล้วใครล่ะจะเป็นคนเอา เอาผลเอาหลักฐานไปให้อ่ะ เออ ก็นี่ไง เออ นี่ไง หัวแก้วหัวแหวนไง เอฟ ซี เขาจะเป็นคนนำเสนอนะครับ เอาหลักฐานเอาทุกอย่างไปให้ เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดวันที่สิบนี้เขาโดนกระทำแบบหนักๆนะ ไม่ต้องกลัวงานนี้มีขึ้น <laughs> เออ นะ มีแก้แค้นนะครับ มีเอาคืนนะ บอกตรงงานนี้มีเอาคืนนะ ถ้าวันที่สิบนี้เขาโดนเล่นหนักๆเนี่ย เออ ถ้าไม่ ถ้าเล่นแบบไม่ปาณีนะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเขาจะเล่นกลับ เพราะว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าไง งานหน้านะ งานพูดถึงงานหน้านะ ถือไพ่เหนือกว่าแน่นอน เพราะว่าเขามีหลักฐานนะครับ อ่า มีทุกอย่าง เห็นไหม มีกระทั่ง เขาบอกว่ามีกระทั่งใบเสร็จ โอ้โห มีกระทั่งใบเสร็จเลยนะ เอฟ ซี นะ ไม่ธรรมดานะ เอาจริง งานนี้นี่ หนักแน่ แล้วนี่แค่ แล้วนี่แค่เป็นแปลงหนึ่งนะ ต่อไปก็จะเป็นแปลงสอง โอ้โห แต่แปลงสองนี่แอดว่ายังอีกนานนะ นะ เออ ยังอีกยาว เพราะว่าปัก ปักป้ายนะครับ ปักป้ายนี่ยังไม่มา อ่า ใช่ มาทีละเรื่องอยู่แล้ว เออ มันก็ไล่เป็น step อะเป็นระยะเวลาไล่เป็น step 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 ไป เออ จะเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆ เป็น step step ไป แต่อย่าลืมเรื่อง อ่า แบ๊ะแบ๊ะนะ แบ๊ะแบ๊ะนี่เขาก็ยังคาอยู่ ก็คือเขายังไม่ยอมทางนี้เขาจะอุทธรณ์ไป อ่า ในนิทานเรื่องนี้เขาจะอุทธรณ์ไปนะ ก็ ก็ว่ากันไป เพราะว่ามันออกลูกเสมอใช่ไหม ออกลูกเสมอก็เขาก็อุทธรณ์ต่อไป เขาไม่ยอม ก็ว่ากันไป แต่วันที่สิบข้างหน้าเนี่ยแอดว่าน่าจะชี้เป็นชี้ตายนะ ชี้ขาด ว่าจะผลออกมาไง แต่ถ้าจกนาแพ้นะ เออ พูดถึงวันที่สิบนี่นะ จกนาแพ้เมื่อไหร่นะ จกนาจะเอาคืน อ่า งานหน้า จะเอาคืนงานหน้า งานแปลงหนึ่งนี่แหละ จะเอาคืนงานนี้ <laughs> โอ้ มันมีพลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะ เออ พลิกกลับพลิกไปพลิกมานะ ถึงเขาจะไม่ได้เป็นโจทย์ร่วมก็แล้วแต่ แต่เขาก็ถือ ถือหลักฐานถืออะไรไว้เยอะอยู่นะ อ่า เออ พูดง่ายว่าสาม- สามารถ